อยู่ มุดทุกคนใส่สวยใส่สูง โอ้โห นี่ไงอยู่เลยไหมอยู่เลยไหมทุกคนไปสวยไปตกที่อื่น พอมาพวกเขาขุดคลองใหม่กันนะ โดน อยู่นะ ฝนตก แล้วล่าแล้วฟังฝนเลย โดน โดนดูดิ
My life be like, ooh, ah, yeah.
โก๋โอม พาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโกโอม พาลุยนะครับวันนี้ก็พามาตกปลาช่อนหมายข้างทางนะครับตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะครับรอทีมงานอยู่นะครับนัดกัน 5:30 นะครับทุกคน ทีมงานคุณภาพก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตกปลาไปเรื่อยๆนะครับตกแถว ก็ออกจากบ้านไปประมาณไปกลับ100 โลครับทุกคน เดี๋ยวเราชมกันนะครับว่าโกโอมจะได้สักกี่ตัวนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโกโอม พาลุยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวรอทีมงานมานะครับออกเดินทางกันเลยครับ อยู่ครับ ตัวแรกมาแล้วของเช้าวันนี้ กัดเจ้า Gen 2 FJ พัดนะครับ โอ้โห ไซส์ประมาณ2ขีดได้ ไม้ที่2นะครับ โอ้โหของน้ำดำ กัดแน่นๆ ต่อไปทะลุ2ตายทุกคนดูดิ ไซส์ก็ประมาณขีด2ขีด กัดเจน2ทะลุฝั่งนี้ทะลุตายอีกแล้วต้องเอา ตัวแรกครับมาแล้วฝนก็ตก ฝากไว้ด้วยครับ Gen 2 FJ พัดนะครับ เสียงว่าหวานเจี๊ยบ กัดไม่โดนครับ แม่งดักกัดอยู่หน้าข้างหน้านี่ ดักกัดมาทุกคน อุ้ยเสียดาย โอ้โห แม่งไปซะก่อน ไม่เคยได้ตัวเลยว่าตรงนี้ อดแดกอีกแล้วหมายนี้ ไซส์สวยด้วย ได้แต่หญ้าเน่ามาทุกทีเลย ฝากไว้ก่อนนะ ฝนก็ตก เรานักล่าแล้วต้อง กลางฝนเลย เฮ้ย โดนตัวเติบด้วยตัวนี้ บินมาเลยสิ ไซส์สวยนะเนี่ย ไซส์สวยนะเนี่ย ของปูนแบบนี้ ยังมี โอ้โหกัดโคตรแน่นแม่งงัดบินเลย โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น กัดเจ้าเจนทูครับครึ่งโลต้องมีครับตัวนี้ ดูกัดเจนทูครับ ไซส์ประมาณ ครึ่งโลน่าจะได้ไม่ถึงก็เกือบครับฝากไว้ด้วยครับฝนๆอย่างนี้ครับเจ้าเจนทู FJS พัดนะครับหวานเจี๊ยบอีกแล้ว ไปครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับโอ้โหล่องปูนอย่างนี้มีตัวเฉยว่ะ โอ้โห กัดไม่โดนทุกคน กัดไม่โดนในป๊อกแน่เลย โดนไปดิ โดนไปดิ มันสองตัวเมื่อกี้ ไอ้ป๊อกเต็มคอเลย หลุดพอดี โอ้โหตาบอดเลย ดูดิต้องเอาอีกตัวเล็กก็ ตาพิการพ้น ว่าจะปล่อยให้หน่อย ฝากด้วยครับ Gen 2 FJ พัดนะครับสีเหลืองนะครับ นี่โอ้บี้เลย หวานเจี๊ยบอีกแล้ว อยู่กระสงเปล่าวะมันกัดแบบนี้ น้องปลาช่อนเบอร์ เต็มคอเลย นึกว่ากระสงเห็นยกยกยกเล่นดู ฮาวะ <laughs> แม่งกัดอยู่หมื่นกว่าที ดำเมี่ยงเลยของน้ำดำ ดูดเขาเต็มปากเลยทุกคนดูดิ ตัวเขาแต๊ด น่ากระ ผมนึกว่ากระสุงผมเลยยกยกยกเล่นดู แม่งกัดเต็มข้อเลย หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ ฝากไว้ด้วยครับ Gen 2 FJ พัดดูตัวเล็กๆแต่หวานเจี๊ยบ ปลาตัวตะกี้น่าจะเป็นปลาคอกนะเหมือนผมเห็นแม่ไอ้ลูกมันเลย ลูกมันเล็กนิดเดียวอะไหนวะ นี่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่อะเนี่ย ใช่ป่าวะ น่าใช่เลยทุกคน เดี๋ยวเราปล่อยมันนะครับให้ไปเลี้ยงลูกมันนะครับ ผู้ ชนะไม่ใช่ผู้แพ้ ผู้แพ้ไม่แพ้เสมอไปนะครับไปกลับไปเลี้ยงลูก ไปเลย อย่าให้ใครมาฆ่าได้ หวานเจี๊ยบ สุดยอดครับทุกคน เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์บ้างผมไม่เห็นจริงๆนะมันเป็นคอกเล็กนิดเดียวนึกว่ากระสุนด้วยซ้ำผมเลยเคาะเคาะเคาะปุ้งกัดเลยว่าแล้วทำไมมันไล่กัดดุจังปลา ปกติอ๋อนั่นไงคอกออกมาแล้วน่เล็กนิดเดียวเดี๋ยวตีไปนะ ไม่ใช่โป้งกัดอีกนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย คอกเล็กนิดเดียว โอเคครับไปหาตัวต่อไป ผู้แพ้ไม่ใช่แพ้เสมอนะครับเราต้องปล่อยมัน ให้ไปเลี้ยงลูกมันตัวเล็กก็ต้อยเดียวเอาไปก็ไม่อิ่มหรอก สู้ให้มันเลี้ยงลูกมันจนโตดีกว่าเราค่อยมาตกเรื่อยๆหวานเจี๊ยบเสียงว่าหวานเจี๊ยบ โอ้ แม่งเอ้ยบิดสิ
ไอ้ยา
ป๊อก
เสียได้จัด ทีเดียวเลยนะ
ไม่ได้ว่า
ทีเดียวกัดเลย
ปลาป๊อกปลาป๊อก กัดแม่ง มีแต่ปลาป๊อกวะในคลองนี่ อาหารตัวต่อไปครับ มาแล้ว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  โอ้โห ไม่ได้แดก วัดพลาด ไม่โดนเปิดตาปิดกัน ว่าอยู่ <laughs> รั่วเลย วัดเพลินไงปลากินดีวัดเพลินไง เอาใหม่ครับ เนี่ยดูช่องน้ำแบบนี้ ตีไปเลย ตีมาเลย ก็ช้าๆ เราก็พักไว้ตรงนี้ หันหลังมาตีข้างหลังต่อ โอ้ไม่ขึ้นฝั่ง พยายามตีให้ขึ้นฝั่งครับ ปลาช่อนมันอยู่ริมฝั่งไง ถ้าตีลงน้ำปุ๊บมันตกใจพุ่งออก มันหนีออก พยายามตีให้ขึ้นฝั่งไว้แล้วกอลงแบบ ช้าๆไม่ต้องรีบ เนี่ยกอลงแบบช้าๆทำยังไงก็ได้ให้เหยื่อตกเบาที่สุด หมายโล่งๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีผมต้องเป็นหมายแบบ รกๆหน่อย หมายแบบเนี้ยเนี่ยหมายสวยๆเนี่ย ตีไปเลย ฮะแล้วค่อยๆกอลง ปุ๊บ เฮ้ยเห็นไหมกัดไม่โดนทุกคนเห็นไหม ค่อยๆกอลง เก็บสายให้เร็วเลย มันก็อยู่แถวนั้นแหละปลาช่อนน่ะ มันไม่ไปไหนหรอก ก็ตีขึ้นฝั่งไป เหมือนเดิมครับกอลงช้าๆน่ะไล่ละไล่ละฮะนั่นไงกัดแล้ว แล้ว โดนเลยโอ้โหเสียดายทุกคน เสียดายจัด ผมส่งช้าไป โอ้โหเห็นไหมไซส์สวยตัวตะกี้ครับผมใจเย็นๆนะส่งไปอีกสักหน่อยนะ วัดแน่นๆนะโดนแน่ตัวนั้น โอเคครับ โอเคครับขยับมานิดนึงจากตรงนู่นนะครับผมขยับมาตรงนี้ มาดูว่ามีไหมเนี่ย ก็ช้าๆมันอยู่ในป่ามันออกมากันเองนะไม่ต้องรีบ เราก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเทคนิคแบบเบสิกเบสิกเลยนะ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย <laughs> รั่วเลย มัน นั่นไง นี่ไงอยู่เลยไหมอยู่เลยไหมทุกคนไซส์สวยด้วยไหม ไซส์สวยด้วยไหม ตรงนี้แป๊บเดียวจะหาปลาเกลือเล่นๆขำๆไซส์สวยด้วย ดูโอ้โหยิ่งขยับยิ่งเจอตัวใหญ่นะครับ โอ้ พระเอกอีกแล้วเจนวันของข้า เจนวันสีดำนะครับ พระเอกของงานเลยนะ นี่ไซส์ประมาณ2 ขีดทะลุตาบนอีก โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย ฝากไว้ด้วยครับเจนวัน FJ พัดนะครับตกง่ายๆก็เรื่อยๆข้าง กอหญ้ากิ่งไม้ต้นบัวนะครับไม่ต้องรีบนะครับเรากอเรื่อยๆเรื่อยๆมันออกมาชาร์จเองนะปลา อย่าไปซีเรียสมากตกปลา เราตกเพื่อเป็นเกมกีฬาสนุกสนานนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโกอุ้มด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตัวต่อไปนะครับ เป็นพุ่มหญ้าแบบนั้นนะ ตียัดขึ้นไปข้างบนเลย เอาไม่ขึ้นอีก ค่อยๆกอออกมา เหมือนมีตัวไล่นะ ตีไป ไม่ต้องรีบกอเรื่อยๆ นะตีขึ้นฝั่ง ค่อยๆกอลงมา ตรงนี้มันโล่งไปปลาไม่ค่อยออก มีน้ำขยับข้างหน้า เราก็เดินไปเลย เดินมาโอ้ควัน ดีเช็คฝั่งนี้ก่อน ดีเช็คไปก่อน เคาะลงมาเรื่อยๆ น่ะไล่ ว่าขึ้นน้ำตัวเองวะ อ๋อขึ้นน้ำเหยื่อไม่ใช่ปลาไล่ เนี่ยมุมนี้สวย ได้อยู่ครับ <laughs> อะไรครับผม ไม่ใหญ่
ฮะ
เล็ก
เล็กๆ
ๆไม่รู้ตัวใหญ่ไปไหนหมด
เมื่อกี้เร็วๆมีกลมๆเมื่อกี้ตัวใหญ่
อ๋อ
เป็นเรือหนึ่งได้
ตัวขยับ ก็เร็วๆนะ มีตัวขยับข้างหน้า นะตีน้ำออก ไม่ตรงจุด หลบรถหน่อย ไม่เป็นไรครับแบร์ <laughs> มีคนมาตกบ่อยไหม
ตกบ่อยพรุ่งนี้เยอะนะ
ช่วงนี้คนตกปลาเยอะมากเลย
แต่แถวก็ลุก
ผมก็มาจากกุลุกเหมือนกัน แต่ผมไม่เข้ามาตกตรงนี้ประมาณปีนึงอ่ะผมทิ้งไว้กะว่าค่อยมาตก
โอ้มีทุกวัน
ทิ้งไว้เป็นปีเลยไปตกที่อื่น <laughs> พอมาปุ๊บเขาขุดคลองใหม่ไงตรงนั้น
ปลาใหญ่ๆก็มี
นั่นกัดแล้ว โดน ไม่ใหญ่ตัวพอดีพอดี ตัวเล็กๆเอาไปกินไหม ได้หลายตัวอยู่ <laughs> นี่ปลาเห็นไหม ระวังโดนตะบิดระวังโดนตะบิด <laughs> กัดเจ้าเจนวันเอฟเจพัทนะครับ
แต่ก่อนเลิกจะขี่มะพร้าวนี่
อ๋อ
จะมา
<laughs> หวานเจี๊ยบครับ กัดเจ้าเจนวันเอฟเจพัทนะครับ ยืนตีตื้อเรื่อยๆเหมือนช่องตะกี้ผมก็ตีตื้ออย่างนั้นผมบอกว่ามันขยับมันขยับยังไงมันก็กัดนะครับ รอจังหวะดีๆนะครับ โอเคครับ ไปครับเจอหาตัวต่อไปครับ ตรงนี้ 5-6 ตัวแล้ว ไล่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  ทำไมตัวเล็กยังกัน อุ้ยขาด โอ้อยู่ โอ้หลุด เจ็ดแม่ ใหญ่ด้วย เสียดายจัง แม่งขาดทุกคน เสียดายว่ะแม่งหลุดด้วยอ่ะ โอ้โห แม่งขาดช็อก โอ้ขาดยาวด้วยด้วย ปลาไม่อยู่ เวรกรรมเลย สายระเบิดเลยวะ โอ้โหระเบิดไกลด้วยดูดิ อ๋อมันเป็นปม หวานเจี๊ยบไปดิ อยู่โอ้อยู่โอ้มุดมุดทุกคน โอ้ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวยตัวนี้ โอ้โลกว่าตัวนี้ ไซส์โลครับมาแล้วครับเต็มปากเต็มคำครับ เจ้าเจนทู มีโล4โล5ครับ ถึงไหมวะ ไม่น่าถึง การโคตรแน่น ประมาณโล2ได้ทุกคน นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับตัวตะกี้โอ้โหดูกับมือดิ ประมาณโลนิดๆนะครับประมาณโล2ได้ตัวนี้ ดู หวานเจี๊ยบเลยเมมไม่รู้เป็นอะไรครับทุกคน เมมแม่งมีปัญหา เสียดายจัด เนี่ยผลงานวันนี้นะครับเจ้าเจน1เจน2นะครับ7ตัวหวานเจี๊ยบคนเดียว ฝากไว้ด้วยนะครับ Gen 2 FGS Plus นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโก๋โอมพาลุย